โมเมนต์สุดประทับใจ เรียกว่าเป็นโมเมนต์สุดแสนประทับใจที่ทำเอาหลายคนยิ้มตามด้วยความใจฟู เมื่อได้เห็น คุณหญิงแมงมุม หม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคลภรรยาสุดที่รักของเศษดอลลาร์พลอตะพัชรรัตกุล ที่เดินทางไปดูละครเวทีเรื่องฟ้าจรดทราย The Musical เมื่อช่วงค่ำวานนี้ โดยก่อนที่จะเข้าชมละครเวที คุณหญิงแมงมุมได้ถ่ายรูปคู่กับพระเอกของเรื่องอย่างหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ ไว้เป็นที่ระลึก ซึ่งการถ่ายรูปช็อตดังกล่าวนั้น คุณหญิงแมงยืนยิ้มถ่ายรูปคู่กับณเดชน์ด้วยสีหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความชื่นมื่น การยืนถ่ายรูปครั้งนี้ถือเป็นการยืนได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องใช้ช่วยยืนหรือมีคนพยุงเหมือนที่ผ่านมา หลังจากที่คุณหญิงแมงมุมล้มป่วยและรักษาตัวมานานร่วม 6 ปี ก่อนที่อาการจะค่อยๆดีขึ้น จึงได้ทำกายภาพบำบัดเพื่อฝึกเดิน ฝึกยืนด้วยตัวเองอีกครั้ง และในที่สุดก็ทำได้สมความตั้งใจ โดยคุณหญิงแมงมุมได้โพสต์ภาพตนเองยืนคู่กับณเดชน์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวยิงแมงมุมยูกอพร้อมข้อความระบุว่า 6 ปีกว่าแล้วที่ไม่ได้ยืนถ่ายรูปโดยไม่ต้องใช้วอกเกอคืนพิเศษแบบนี้ได้น้องณเดชน์โอบไปทีเดียว ยืนได้เลยจ้ะ ถ้ามีน้องทำให้ทุกวันน่าจะหายเร็วแน่ๆ ขอบคุณสำหรับความน่ารักและสม่ำเสมอที่นักแสดงหรืออินฟลูเอนเซอร์รุ่นใหม่รุ่นใหม่ ควรเอาเป็นแบบอย่าง ฟ้าจรดทราย The Musical 2024 ซึ่งก็มีเหล่าศิลปินดาราและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ร่วมยินดีกับโมเมนต์ชวนใจฟูดังกล่าวกันอย่างเนืองแน่นอน